สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang tv Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาสอนทำไฝและขี้แมลงวันนะคะ ทุกคนก็คือ ใครที่อยากจะเอาไปทำละครนางเอกพระเอกอะไรหรือตัวละครอื่นๆ มีไฝหรือขี้แมลงวันอยู่ตรงใบหน้าหรือร่างกายอื่นๆนะคะ ก็สามารถทำในคลิปนี้ทำตามในคลิปนี้ได้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกกดมาที่เมนูซ้ายบนนะคะ และกดมาที่ Prop กดมาที่คำว่า Head และเลือกฟักทองค่ะ แต่เราต้องให้ฟักทองใหญ่ๆเนี่ย เล็กๆนะ กด Color หนึ่ง และปรับเป็นสีดำทึบเลยนะคะ ใหญ่แบบนี้นะคะ ใหญ่แบบใหญ่กว่าหัวเราเนี่ย เราจะเปลี่ยนให้มาเป็นเล็กเท่าแบบเกือบขี้มดเลยนะคะทุกคน อย่างแรกให้เราเนี่ยปรับให้มันแบบเล็กก่อนนะ กดคูณห้าแล้วก็กดลบนะคะ ให้มันเล็ก แล้วเอาติ๊กแล้วก็ติ๊กถูกคำว่าคูณ ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ แล้วก็ทำให้มันเล็กที่สุดเลย ก็คือว่าเล็กที่สุดนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะ ใครอยากได้ไฝก็ทำใหญ่ๆ ใครอยากได้ขี้แมลงวันก็ทำเล็กๆ จะเล็กจะใหญ่แค่ไหนก็แล้วแต่เลย หรือใครอยากจะทำไฝที่แบบไฝใหญ่ๆแบบเจ๊ไฝเจ๊ไฝเลยนะคะ ก็แบบให้มันแบบใหญ่ๆเลยก็ได้นะคะทุกคน แต่ว่าเอาไปทำเป็นแบบละครตลกอะไรอย่างนี้เนาะ ก็แบบเขาเรียกไฝเสน่ห์นะ แต่ถ้าใหญ่เกินไปก็อาจจะไม่ใช่ไฝเสน่ห์นะคะทุกคน แล้วเราก็ทำการให้ไฝเนี่ยติดไปที่ใบหน้าตรงไหนก็ได้ที่ตัวเองคิดว่าติดอยู่ตรงนั้นแล้วมันจะแบบสวยนะคะ สำหรับแป้งเราจะเอาประมาณตรงแก้มขวานะคะ ตรงแก้มข้างขวาไม่ก็แบบตรงใต้ตานะคะเงี้ย เพราะว่าถ้าตรงอยู่ตรงแก้มหรือตรงตาเนี่ย มันจะดูแบบน่ารักตะมุตะมีนะคะ แล้วก็ทำให้มันเล็กๆหน่อย ใครอยากจะทำเป็นไฝก็ใหญ่นะ แต่ว่าแป้งจะทำเป็นขี้แมลงวันนะคะทุกคน เพราะว่าเราไม่ค่อยชอบไฝสักเท่าไหร่นะคะ โอเคค่ะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆง่ายๆเพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าอยากจะให้แป้งสอนทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะทุกคน ถ้าทำได้ก็จะทำให้นะคะ คลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์และกดติดตามให้แป้งด้วยนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย